กำลังจะออกจากบ้านกันอีกแล้วค่ะ วันนี้ plan ของเรานะคะ เราจะไปกันที่ Half of the World นะคะ ที่เขาบอกว่ามันเป็นครึ่งโลกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าครึ่งโลกที่เขาว่ามันเป็นยังไง ไปกันค่ะ
ลองนึกถึงส้มแบ่งครึ่งนะคะ เส้นที่ตัดครึ่งตรงนั้นน่ะจะพาดผ่านเอกวาดอร์พอดี ถึงแม้จะมี 13 ประเทศทั่วโลกที่มีการพาดผ่านนะคะ แต่เขาก็ยกให้เส้นศูนย์สูตรตรงนั้นเนี่ยชื่อว่าเส้นศูนย์สูตรเอกวาดอร์
เรานั่งรถเมล์ขึ้นไปทางเหนือของตัวเมืองกีโต ซึ่งเป็นระยะทางค่อนข้างไกลอยู่เหมือนกัน แล้วก็ ทรายชอบอย่างหนึ่งที่นี่ system ของการนั่งรถเมล์นะคะ คือไม่ว่าจะลงที่ไหนก็แล้วแต่ 0.35 ดอลลาร์ ไม่ว่าจะใกล้ไกลก็คือแค่ 0.35 ดอลลาร์ ถือว่าถูกมากๆ ถึงแล้วค่ะ Half of the World ครึ่งซีกโลกนะคะ สถานที่ใหญ่โตอลังการมากค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องไปซื้อ ตั๋วเพื่อที่จะเข้าไปโอ้ย คนละ 5 ดอลลาร์ก็ใช่ย่อยนะคะ 2 คน 10 ดอลลาร์เนี่ย
อนุสาวรีย์ที่นี่นะคะ สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงภารกิจการสำรวจพื้นผิวโลกจากสมมติฐานโลกกลมในปีค.ศ. 1736
เขาก็จะมีหลายอย่างคล้ายๆกับ park มีหลายๆอย่างเนี่ยค่ะ มีโชว์บ้านของคนที่อยู่ที่นี่มาก่อน วิถีชีวิตการอาศัยอยู่เป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูบ้านก็เป็นหลังคามุงจากนะ เขาไม่เรียกจากหรอกเขาเรียกหญ้าอะไรสักอย่างนะคะ แล้วก็มีวิธีการทำอาหาร มีเครื่องบดหม้อโบราณนะคะ ถ้วยชามรามไหเครื่องประดับต่างๆนี่หรือว่าเป็นคล้ายๆกับน้ำเต้าทรายไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ เขาบอกว่า the bottom for carry the liquid นะคะ Hola เขาก็จะทำลักษณะคล้ายๆกับหมู่บ้านมีนั่นมีนู่นมีนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นกัน อันนั้นคือ Half of the World ค่ะ ถึงแล้วจ้า Half of the World ค่ะ เขาจะมีเส้นเหลืองๆ เห็นไหมยาวมาจากตรงนู้น นี่ ยาวมาถึงตรงนี้เลยเขาบอกว่าแยกระหว่างซีกโลกฝั่งเหนือฝั่งใต้นะคะ
ถึงแม้ตอนนี้เทคโนโลยีสมัยใหม่จะสามารถระบุครึ่งซีกโลกที่แท้จริงได้จากการใช้ GPS แต่ว่าสถานที่ท่องเที่ยวนี้ก็ยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตที่คนนิยมมาถ่ายรูปกับเส้นลายแบ่งครึ่งโลกอยู่ดี
เข้ามาข้างในตึกแล้วนะคะ เราจะขึ้นไปดูข้างบน หอคอยข้างบนกันค่ะ โอ้ยข้างในก็จะมี museum เขาบอกว่าเป็นจุดตัดของโลกค่ะ